หนูตามมาหานะ ตุ๊กกับเซียร่าเธอต้องมาเป็นตุ๊กตาแบบหน้าน้ำกว่า แม่น้องบอกว่ากอดกอดค่ะกอดแม่น้องกลับนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากแม่น้องแล้วก็ทุกๆคนนะ อ่า ทำออเดอร์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเป็นอีกแล้วกัน I just make mistake with my um order, but it's okay. I have the next row to correct my own. I'm just kidding here. So it's all about fun, and I will see you guys next time. It's a it come to the end. And please be sure to subscribe, like, share, and I will see to you guys next time. เดี๋ยวเรามาถึงเอ่ออันสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวอูจะอันนี้เลยเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจไลค์เมนแชร์นะไป ไปเราหมดเวลาสนุกกันละไปเราถอดเลยดีไหมถอดกลางไลฟ์ เอ๊ะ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 เด็กๆถอดมันอาจจะน่าดูเนาะ โอเคไฟฟ้าบอกไม่เป็นไรครับ เรื่อยๆครับคุณโอเคไฟฟ้าไปเรื่อยๆนะคะเจอแล้วคุณชอบหมอลำ แม่น้องไปไปเดี๋ยวอูจะลงแล้วนะอ่ะไปยกมือนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ๋าไป ยกมือเราออกค่ะ ขอบคุณแม่น้องค่ะ ขอบคุณพี่ตุ๊กจ้าว่าย่อๆนะคะ มาหากันนะ เรา เราสื่อกันได้นะคะ ว่าเรารักกันจริงเนาะขอบคุณคุณสนศักดิ์นะคะ ที่โอเคยังแวะมาหากัน สวัสดีคุณค่ะเกษตรคันทรีฟาร์มเล็กๆค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ เราเรามาถึงกันที่ท้ายของไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณเทียร่ามาแล้วคนสวยของเรานะคะ ขอบคุณนะที่แบบเออมาเป็นกำลังใจให้พี่อูหลายไลฟ์แล้วนะคะ มามาสม่ำเสมอนะคะ Can you ship sushi to California อ๋อส่งหัวใจได้ไหมคะ <laughs> ส่งหัวใจไปได้ไหมคะซูชิออยที่นี่นะคะ I go to bed now. See you, Hannah. Thank you so much. I appreciate that, Hannah. คุณสนศักดิ์บอกเอ่อ age only <laughs> number <laughs> คุณสนศักดิ์ก็เล่นด้วยนะ บอกว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ โอเค คุณแฮนนา thank you, thank you, like like forty ครับ โอเค so โอเค thank you, thank you guys. I appreciate it. Bye bye, bye bye, bye bye. You guys can go ahead, leave my live stream. I'm just gonna I'm just uh, gonna greet you from my live stream. I appreciate all like, share, subscribe. Good night, good night, good night. Bye bye. สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ Thank you. Hello, uh, Rushing Farm, uh, Wind Mountain. พี่วีก็ bye bye ค่ะพี่วีขอบคุณค่ะ bye bye Wind Mountain พี่ตุ๊กก็ทักนะคะ โอเคนะ I will see you guys next time. โอเค พี่ตุ๊กออกเลย ไม่ต้องพิมพ์ละ เดี๋ยวเดี๋ยวอูปิดเลย จ้า ขอบคุณทั้ง สี่สิบ ไลค์ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย แม่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเราเจอกันในนี้นี่แหละ <laughs> ใครขึ้นแม่น้องขึ้นไหมแม่น้องเคยขึ้นเลย แม่น้องไปขึ้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอูไปจอดให้ ใครขึ้นต่อไปคะ ยกมือยกมือ คิวต่อไปใครเอ่ย เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันห้องไลฟ์เพื่อนๆเนาะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย